โอเคค่ะ ไปแขนต่อไปนะคะ แขนนี้ก็เป็นหมวดแขนยาวบ้างนะคะ หน้า หลังเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ครูจะให้เป็นหมวดแขนยาวที่พองปลายแขนนะคะ พองแค่ส่วนล่างนะคะ พองแค่ส่วนล่าง ปึ๊บ เราต้องการให้มันพองแค่ส่วนนี้เนาะ ส่วนข้างบนยังคงให้ปกตินะคะ ก็น่าจะเคยเห็นนะคะ แขนในลักษณะ ฟึบ ฟึบ นี่ตัวเสื้อนะคะ แขนลงมา ฟึบ แล้วก็จะมาพองที่ปลายแขนอย่างนี้เนาะ พองที่ปลายแขน ฟึบ น่าจะเคยเห็นแหละ เนาะ ก็เป็นลักษณะพองอยู่แค่ส่วนตรงนี้นะคะ พองอยู่แค่ส่วนตรงนี้มาดูวิธีทำกันนะคะ อันดับแรกจากปลายแขนกำหนดขึ้นไปก่อนค่ะ ว่าเราจะให้มันเริ่มพองอยู่ตรงไหน หรือจะให้กำหนดที่ข้อศอกก็ได้ อันนี้ก็คือเราไม่ได้ว่ากันว่าเราอยากจะให้พองตรงไหนเนาะ พอเราได้อย่างนั้นปุ๊บนะคะ เราก็จะมาทำการใช้กรรไกรผ่าเส้นนี้ ผ่าเส้นนี้ และผ่าเส้นนี้นะคะ ก็จะผ่า 1 2 3 ประมาณนี้นะคะ ผ่าขึ้นไปนะคะ ดูรูปกรรไกรครูนะคะ 1 2 3 พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ผ่ามาชนเส้นนี้ค่ะ ชนเส้นตัดนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวนะคะ เลี้ยวกรรไกร จากนี่ มานี่ มาชนนี่นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกัน เลี้ยวกรรไกร ดูด้ามกรรไกรนะคะ ดูสัญลักษณ์ด้ามกรรไกรนะคะ หัวกลมๆคือด้านกรรไกรเนาะ ผ่าขึ้น ฝั่งนี้ผ่าออกมาทางนี้ ผ่าขึ้น ฝั่งนี้ผ่าออกมาทางนี้ โอเค มาเริ่มผ่ากันก่อนนะคะ มาเริ่มผ่ากันก่อน โอเค เหลืออีก2เส้นนะคะ เหลืออีก2เส้น เดี๋ยวเราจะผ่าอีก2เส้นนี้เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลให้กับชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวครูขอวางกระดาษไว้แบบนี้เพื่อพร้อมสู่การดัดแปลงก่อนนะคะ เพื่อพร้อมสู่การดัดแปลง ได้2เส้นแล้วอีกสักเส้นหนึ่งนะคะ ผ่าขึ้นไปชนนะคะ ผ่าขึ้นไปชน ฟึบ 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 ครูจะฆ่าแมงวันตัวนี้ มันบินตอมครู ผ่าขึ้นไปนะคะปึ๊บ เห็นไหม ย่าผ่าขึ้นไปไม่ขาดนะเนี่ย แค่เกือบขาดเนี่ย มินมินค่ะ เห็นไหมคะ มินมิน ขอไปจัดการแมงวันก่อนได้ไหม <laughs> เริ่มโมโหมันแล้วนะคะมินมิน มินมิน นะคะ อันนี้ก็มินมิน มินมิน เห็นไหมคะ ตอนนี้เรา มีจังหวะโค้งแขนที่ ฟางมากขึ้น แบบนี้นะคะ กว้างมากขึ้นแบบนี้ อยากจะให้บานสักแค่ไหนไหนลองกำหนดความบานตรงตะเข็บข้างก่อน โอเคนะคะ บานแค่นี้แล้วกัน ความบานแล้วแต่ชอบนะจริงๆแล้วตรงกลางนะคะ ตบมันเข้า ตบมันเข้านะคะ ตบมันเข้า เดี๋ยวมันจะไม่มีจุดเชื่อมต่อให้เรา เป็นแบบนี้ นะคะ ติดสกอตเทปเรียบร้อยมันจะได้ปลายแขนมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่งข้างแต่งปลายกันนิดนึง แต่งข้างแต่งปลายกันนิดนึง จากตะเข็บข้างตรงนี้แฟวนะคะ จากตะเข็บข้างนี่ครูลงทึบให้ เส้นครูก็จะสวยนิดนึง ตามสไตล์ครูย่าเห็นไหมฟืบมาเป็นอย่างนี้เนาะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะ โค้งโค้ง ตรงนี้ให้มันป่องนิดนึงอ่ะ เขาอยากให้มันป่องนิดนึงอ่ะ ป่อง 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 ป่องมาหาอย่างนี้ โอเค ข้างนี้เหมือนกัน นี่นะคะ ให้มันป่อง <laughs> อาทีนี้ปลายแขนค่ะ ปลายแขน ตอนนี้เราก็ได้แขนที่มันพองตรงข้างล่างละนะคะ พองตรงข้างล่างนะคะ ตรงบริเวณปลายแขนตรงนี้เดี๋ยวเราจะรูดเข้าแล้วใส่จ้ำปลายแขนเนี่ยนะ ในแบบมันมีจ้ำปลายแขนเห็นไหมคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราตัดแบบตัดเราออกมาก่อน แล้วไปวางผ้ากันค่ะ โอเคค่ะ เราได้แขนเสื้อเราที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตัวจ้ำปลายแขนเนี่ยค่ะ ให้นักเรียนวัดรอบข้อมือนะคะ จ้ำปลายแขน ให้นักเรียนวัดรอบข้อมือ วัดได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็บวกเข้าไปอีก4เซน สมมุติวัดได้ 14 บวกเข้าไปอีก4 ก็เป็น 18 เซนนั่นเองนะคะ ก็คือวัดรอบข้อมือแล้วบวกเพิ่ม 4 เซนนะคะ เพื่อเราจะมาใส่จ้ำตรงนี้เนาะนะคะ อันนี้ไปวางผ้าก่อน เดี๋ยวครูย่าวางผ้าก่อนนะคะ ผ้าทบผ้าเหมือนเดิม เนื่องด้วยเรา ต้องตัดแขนสองข้างนะคะ ทบผ้าเหมือนเดิม ปึ๊บ แต่ย่าไม่ทบนะคะ เพราะว่าย่าทำให้ดูแค่ข้างเดียวเนาะโอเคค่ะ วางแขนลงไปแบบนี้ ตัดแพทเทิร์นนะคะ เผื่อตะเข็บเซนครึ่งโดยรอบนะคะ โอเคค่ะนะคะ กลิ้งชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ กลิ้งชิ้นงานให้เรียบร้อย ครูจะขีดเอาเลยนะคะ เพราะสุดท้ายครูก็ต้องมาลงชื่อไปอยู่เดนะคะ กลิ้งชิ้นงานเรียบร้อยนะคะ ไปเตรียมงานส่วนปลายแขนของพวกเรากันดีกว่านะคะ สมมุติว่าเราเอาความกว้างของขอบแขนเราอยู่ที่5เซน เราก็จะขีดเส้นทั้งหมด10เซน นะคะ 5เซนเราก็จะขีด10เซนแบบนี้ นะคะ สมมุติว่าความกว้างแขนเราคือ5เซนเราจะขีดไปทั้งหมด10เซน ชืบ นะคะ10เซน แล้วเราก็จะแบ่งครึ่ง เราความกว้าง5ใช่ไหมล่ะ เราขีดไป10เพื่อทำการแบ่งครึ่งนั่นเองนะคะ เพื่อทำการแบ่งครึ่ง 1 2 3 4โอเคนะคะ แบ่งครึ่งปึ๊บ ส่วนความยาวของปลายแขนเรามันก็คือรอบข้อมือบวก4นั่นเองนะคะ รอบข้อมือบวก4เท่าไรก็คือเท่านั้นเนาะ ชึบ โอเค ได้รอบข้อมือบวก4เรียบร้อย ได้ความกว้างของขอบแขนที่ต้องการเรียบร้อยนะคะ ขีดเชื่อมหากันแบบนี้ เราจะได้แพทเทิร์นที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ โอเคครับ อันนี้คือแพทเทิร์นเรานะคะ อันนี้ก็คือความกว้างของเราที่เราต้องการนะคะ ความกว้างคือ5เซน สมมุติ5เซน เราวัดเพิ่มขึ้นมาอีก5เซน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทบกลับเข้ามานะคะ ส่วนความยาวนะคะ ความยาวก็คือรอบข้อมือบวก4นะคะ รอบข้อมือ บวก4นั่นเองนะคะ โอเค ได้แพทเทิร์นแล้ว เดี๋ยวแพทเทิร์นนี้ไปวางผ้ากันค่ะ ชึบ เดี๋ยวมันจะมาเป็นข้อมือตรงนี้ให้กับเรานะคะ ไปตัดผ้าค่ะ ไปตัดผ้าวางตัดแบบนี้เลยนะคะ วางผ้าตัดแบบนี้เลย เผื่อตะเข็บ 1.5 โดยรอบนะคะ โอเค ครูย่าได้ปลายแขนละ ผ้ามันยับมากเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร นะคะครูย่ากลิ้งก่อน ครูย่ากลิ้งนะคะ กลิ้งเรียบร้อย กลิ้งเรียบร้อยนะคะ เอาออกมา โอเคค่ะ เราจะได้ชิ้นงานที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นงานที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวพับที่เราแบ่งครึ่งกันไว้นั่นเองนะคะ ปลายแขนจริงๆแล้วอยากให้ปูกาวนิดนึงด้วยซ้ำนะคะ มันจะได้แบบแข็งๆนิดนึงนะคะ ตรงปลายแขนขอบแขนเนี่ยค่ะ ถ้าใครสามารถปูกาวได้ก็ไปปูกาวก่อนเนาะ ตัดผ้ามาไปปูกาวแล้วค่อยมากลิ้งชิ้นงานนะคะ ทีนี้มาดูตัวเสื้อค่ะ ถอดเข็มหมุดออกได้เลยนะคะ ถอดเข็มหมุดออกได้เลย เก็บแพทเทิร์นไปนะคะ เก็บแพทเทิร์นไปนะคะ เดินรูด ปลายแขนนะคะ ต่ำจากเส้นกลิ้งครึ่งเซน สูงจากเส้นกลิ้งครึ่งเซนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่ำจากเส้นกลิ้งครึ่งเซนและสูงจากเส้นกลิ้งครึ่งเซนทำการรูดปลายแขนอันนี้นะคะ รูดปลายแขนอันนี้ให้รูดเข้ามาให้เหลือความยาวเท่ากับขอบข้อมือที่เราใช้ก็คือรอบข้อมือบวก4นะคะ โอเค เท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นทำการเย็บ ตัวแขนกับขอบแขนติดกันได้เลยค่ะนะคะ โอเค ขอบแขนติดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีขอบแขนแบบนี้ เย่นะคะ อย่างที่บอกขอบแขนปูกาวนิดนึงก็จะอยู่ทรงดีเนาะ มาตรงหัวแขนเหมือนเดิมเลยค่ะ เดินรูดหัวแขนไปก่อนนะคะ ประมาณนี้สูงจากเส้นกลิ้ง 0.5 ลงจากเส้นกลิ้ง 0.5 หรือ 0.25 ก็ได้นะคะเอาที่สะดวกเลยแล้วกันนะ โอเคค่ะนะคะ เดินรูดหัวแขนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ใต้ท้องแขนนะคะ โพ้งนะคะ โพ้ง โพ้งสองฝั่งเลย ส่วนตะเข็บปลายแขนตรงนี้ที่เราเดินรูดนะคะ ให้ตะเข็บล้มลงมาฝั่งขอบข้อมือนะคะ ล้มลงมาฝั่งขอบข้อมือ มันจะได้เก็บงานง่ายนะคะ ไปโพ้งให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำการเย็บใต้ท้องแขน ติดกันตั้งแต่ข้างบนลงมาถึงแนวต่อและลงมาถึงปลายแขนด้านล่างเลยค่ะ แนวต่อตรงนี้ล็อกให้ตรงกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นทำการรีดแบตะเข็บนะคะ ตะเข็บใต้ท้องแขนเราเนี่ยค่ะ ที่เราเย็บนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นจุดคอดๆนะคะ ให้นักเรียนคลิปมันนิดนึงนะคะ คลิปมันนิดนึงเพื่อป้องกันการล้างตึงนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ มันจะคอดนะคะ จะเป็นจังหวะคอดๆนะคะ รีดแบตะเข็บค่ะ รีดยาวลงไปถึงข้างล่างจนถึงขอบแขนเลยนะคะ รีดแบลงไปเลยโอเค เดี๋ยวครูย่าขีบตรงใต้ท้องแขนนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่ล้างนะคะ โอเค เมื่อเรารีดแบตะเข็บเรียบร้อยแล้ว ตรงปลายแขนค่ะ ตรงปลายแขนเห็นไหมที่เราเผื่อเอาไว้เนี่ยค่ะ ให้เราพับปลายแขนย้อนกลับขึ้นมานะคะ อันนี้ตะเข็บนะ อันนี้คือตะเข็บนะคะ ให้เราพับย้อนกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเก็บงานตรงบริเวณนี้กันนะคะ พับเก็บตรงนี้ก่อน พับย้อนขึ้นมาแบบนี้ก่อน เห็นไหม เราก็จะพับขึ้นมา มันก็จะดูเรียบร้อยแบบนี้แหละนะคะ พอเราพับเรียบร้อยแล้วให้เราไปรีดนะคะ รีดให้เรียบ เนาะ รีดให้เรียบ ฟึบฟึบฟึบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ครูย่าเย็บกดเลยแล้วกันนะคะ แทนการรีด เดี๋ยวครูเย็บกดเลย ครูเย็บกดแทนการรีดแล้วนะคะ ทีนี้แนวพับเห็นไหมคะ แนวพับที่เราแบ่งครึ่งกันเอาไว้เนี่ยค่ะ พับ ขึ้นมาตรงแนวพับเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ตัวนี้ค่ะ คุมตัวขอบ ของขอบ ขอบปลายแขน นะ พูดก็ไม่ถูก โอ้ย นะคะ พับย้อนกลับขึ้นมา มันก็จะคุมรอยต่อตรงนี้นะคะ มันก็จะคุมรอยต่อตรงนี้ งานด้านในมันก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงจุดนี้ค่ะ ก็เย็บกดได้เลย ตรงจุดนี้คือเย็บกดได้เลยนะคะ เย็บกดจากด้านนอก คือเย็บเวลาเย็บก็เย็บ มุดเย็บนิดนึงนะคะ แต่เนี้ยของครูมันเป็นแขนน้อยเนาะ มันมุดเย็บไม่ได้ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีเย็บมือเอานะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คิดซะว่าครูเย็บจักรมาแล้วกันเนาะ ทีนี้ไอ้พวกด้ายที่มันเลยๆโผล่ๆขึ้นมาข้างบนที่เราเดินลูดเอาไว้พวกนี้ค่ะ ดึงออกให้หมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แขนพองปลายแขนแบบนี้นะคะ แขนพองปลายแขนแบบนี้ ส่วนความพองเนี่ย ตรงเนี้ยคือแล้วแต่ชอบนะ มันไม่ต้องพองขนาดของครูก็ได้ อยากให้พองมากกว่านี้ เราก็แยกแบบตัดให้มันพองเยอะๆขึ้นไปก็คือแล้วแต่ส่วนขอบตรงเนี้ย ก็นี่ก็แล้วแต่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หัวแขนเหมือนเดิมเลยค่ะ หัวแขนเดินรูดมากองที่หัวแขนแล้วก็คลายออก แล้วก็ไปเข้าแขนเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้วนะคะ เตรียมตัวเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยาวๆไปเราก็จะได้แขนอีกหนึ่งแบบในสไตล์แขนยาวโอเคครับผมนะคะ รูดหัวแขนให้เรียบร้อยแล้วนะคะปึ๊บปึ๊บครูตัดได้ออกเลยแล้วกันจึ๊บ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งแขนนะคะ ก็ไปจับมิกผสมผสานเอานะคะ แขนมันก็จะตรงนี้มันก็จะงอๆนิดนึงก็ไม่ต้องไปแปลกใจไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่เราพองแขนออกไปนะคะ เป็นจังหวะที่เราพองปลายแขนออกไป มันก็จะมีจังหวะงอๆแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติเลยอ่ะโอเค แขนจะพองประมาณนี้นะคะ จบงานในแบบอีกแขนหนึ่งที่เป็นแขนยาวพองปลายนะคะ ฝึกทำเยอะๆค่ะ